สวัสดีค่ะ วันนี้ Vrzell จะมาแนะนำสินค้า product หนึ่งนะคะ ที่ถามถึงกันเข้ามาอะไรเอ่ย นี่เลย ตัว คา จี เซเว่น นะคะ ที่ Vrzell ตอนนี้กำลังนำ product นี้เข้ามาขายอยู่นี่เลย มีลูกค้าถามถึงกันเข้ามามากมายว่า เอ๊ะพี่ใช้ยังไงเนี่ยตัวนี้ นุ่นก็เลยจะมาแนะนำให้นะคะ ว่าตัวนี้ใช้งานยังไง มันเจ๋งมากๆเลยตัวนี้แค่ตัวเดียวนะคะ มันจะทำให้เราขับรถกันแบบเพลิดเพลินสนุกสนานกันไปเลยทีเดียวอ่ะตัวนี้นุ่นจะมาแนะนำรูปร่างกันมาก่อนนะคะ นี่ตัวนี้เป็นรูปร่างโค้งๆแบบนี้นะคะ ไม่ ใหญ่โตหรือว่าทำให้เกะกะมากมาย แล้วก็ตัวนี้จะมีสกรีนคำว่า คา จี เซเว่น นะ มันจะมีงานก๊อปด้วยนะ ตัวนี้ดูกันดีๆ ตัวงานก๊อปตัวนี้จะไม่มีโลโก้ของมัน แต่ร้านเรานี่ค่ะ งานแท้นะคะ มีโลโก้ของมัน วิธีใช้ใช้ยังไง อ่า ง่ายๆเลย แค่เสียบไปปึ๊ด นี่ เสียบปุ๊บนะคะ มันจะมีตัวเลขขึ้นมาแบบนี้นะ เราเปิดไปเลยค่ะ เอฟ เอ็ม ของเราจูนเข้าหาคลื่นตัวเลขเดียวกับที่ในตัว คา จี เซเว่น เนี่ยมันขึ้นมา เนี่ยตอนนี้มันขึ้น นี่นะคะ เราจูนเข้าหาเหมือนกันละ แค่นี้เอง แล้วก็ มือถือของเรา อ่า เดี๋ยวเราเรามากดดู มือถือของเราปุ๊บเชื่อมต่อกับบลูทูธเลย บลูทูธของเรา อ่า อันนี้นุ่นเชื่อมต่ออยู่นะ จี เซเว่น แบบนี้นะคะ ก็คือโทรศัพท์ iPad Tablet อะไรก็ได้ที่มีระบบบลูทูธนะ สามารถเล่นผ่านตัวนี้ได้เลย เราลองมาเปิดเพลงดูนะ อ่ะ เรามาฟังเพลงนี้กันดู ตึ๊ด อ่า ขึ้นมาแล้วค่ะเพลง อ่าฮะ เป็นยังไงคะ มันเจ๋งมากเลยตัวนี้ คือรถบางคันเนี่ยจะไม่มีระบบบลูทูธในในตัวใช่ไหมคะ ก็คือพวก อ่า เป็นตัวที่ อ่า ไม่รถรุ่นใหม่ๆส่วนมากอ่ะจะมีบลูทูธ แต่ว่ามันก็จะมีบางคันที่ที่ไม่มีบลูทูธนะคะ ก็คือจะต้องมา write เพลงหรือว่าเล่น อ่า เพลงที่แบบต้องไป write เพลงเยอะๆมากมาย นี่ไม่ต้องเลย มีตัวนี้ตัวเดียวสามารถเล่นเพลง ได้หลายๆเพลงเลย อ่า อ่า ลองเล่นดู ก็คือมีเพลงเยอะแค่ไหนก็สามารถเล่นได้เลย เห็นไหมคะ เราเล่นผ่านกับตัว เอฟ เอ็ม ตัวนี้ไง ง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้ทำอะไรได้อีกบ้าง ก็คือสามารถฟังผ่าน ยู เอส บี ของเราก็ได้นะคะ แฟลชไดรฟ์เราก็คือโหลดเพลงเข้ามาในแฟลชไดรฟ์ก็คือฟังเพลงได้เหมือนกัน แล้วก็ชาร์จแบตได้นะคะ แล้วก็ อืม อ่า เสียบ ชาร์จแบต แล้วก็มี memory ด้วยนะคะ ตัวนี้ฟังเพลงผ่าน เอ็ม พี สาม ได้ง่ายๆเลย อ่า มีอีกตัวหนึ่ง มันเจ๋งมาก ไม่ใช่แค่เล่นเพลงที่เราเซฟไว้ในเครื่องนะ มันสามารถเล่นผ่าน YouTube ได้ สามารถเล่นเพลงใน YouTube ก็ได้ด้วย เป็นไงคะ มันเจ๋งแค่ไหน มีเพลงอะไรที่ไม่สามารถหาได้ในอะไรอย่างเงี้ยก็มาหาใน YouTube ฟังใน YouTube ได้เลยอ๋อมันเจ๋ง มันเจ๋ง พอกันที เป็นไงขับรถก็ เอ๊ไม่ต้องมากังวลแล้วว่าฉันจะฟังหาเพลงไหนไม่มีเพลงเลย ก็ในมือถือของเราเนี่ยค่ะ จัดไปเลยง่ายๆนะคะ อืม มันเจ๋งนะ อย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือสามารถคุยโทรศัพท์ผ่าน ผ่านอ่าในรถได้โดยที่ไม่ต้องถือ ไม่ต้องถือโทรศัพท์เลย อ่า เดี๋ยวนุ่นจะลองมาเทสดูนะคะ เราจะลองมาโทรหาจื้อโทรหาใครดีนะ สักครู่นะคะ อ่ะ เราลองโทรหาดู
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหม
อ่า ได้ยินไหม ฮัลโหล ได้ยินนุ่นชัดไหมคะ
ได้ยินชัดเจนไหม
เออ ได้ยิน เห็นไหมคะ ตัวนี้สามารถคุยโทรศัพท์
สัญญาณดีปะ
สัญญาณชัดมากเลย อ่า ทีนี้
อืม
เวลาเราขับรถนะคะ คุณลูกค้า เราก็ไม่ต้องมาคอยถือโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย คือเราสามารถคุยผ่านบลูทูธของตัวนี้ได้เลย เห็นไหมคะ เสียงดังฟังชัด เดี๋ยวลอง